กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดมุกดาหารครับ ผมต้องขอ ให้กำลังใจนะครับกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์นะฮะ ทำรายงานมาเรียบร้อยฮะ เห็นมีมอตโต้ข้างหน้าว่าติดปีกความคิดสร้างสรรค์ สู่นวัตกรรมการสร้างสื่อ ความจริง ถ้าอ่านรายงานครบ จบรายงานทั้งเล่มก็จะเห็นว่ามีความครบถ้วนสมบูรณ์ตามสมควร แต่ว่า ก็จะขออนุญาตอภิปรายไฮไลท์ ให้นูนขึ้น เพื่อจะเป็น อีกหนึ่งเสียงเพื่อทำให้ความครบถ้วนสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ท่านประธานที่เคารพครับขณะนี้เรากำลังอยู่ในยุคที่ มีงานวิจัยบอกครับว่า คนรุ่นใหม่ 47% เชื่อ ChatGPT มากกว่าเชื่อหัวหน้าครับ ดังนั้น เราต้องปรับตัวให้ทันว่า นอกจากสื่อที่ปลอดภัยสร้างสรรค์แล้วจะพัฒนาให้สื่อเป็นหลักยึด สื่อเป็นแกนของสังคม และสามารถยกระดับพยุงสังคมได้ เพราะถ้าเราปล่อย ให้เอาจำนวนเรตติ้ง เราปล่อยให้เอายอดไลค์มาเป็นตัววัด มันก็จะมีการนำเสนอในลักษณะแปลกๆนำพาสังคมไปบิดเบี้ยวผิดเพี้ยน เช่นจะไปบอกว่าณยุคปัจจุบัน เราอยู่ในยุคที่คณะแพทย์คณะวิศวะ น่าสนใจน้อยกว่าคณะสงฆ์ ไปอภิปรายอย่างนั้นนำเสนออย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ครบถ้วนรอบด้าน ดังนั้นผมมีข้อเสนอและข้อสังเกตอยู่5ประการด้วยกันย้ำว่าทั้ง5ข้อที่ผมจะเสนอนั้น กองทุนมีครบหมดนะฮะแต่ผมขออภิปรายให้นูนขึ้น ประการที่1ครับ ต้องพัฒนาให้เป็นสื่อปลอดภัยสำหรับเยาวชน อย่างแท้จริงครับ วันนี้เราอยู่ในยุคที่ทุกคนมีสิทธิ์เลือกครับ สมัยก่อนเนี่ยทั้งบ้านมีรีโมทอันเดียวครับต้องคอยแย่งรีโมท หารีโมทไม่เจอก็คว้าด้ามไม้กวาดไปทิ่มเปลี่ยนช่องแย่งกันครับแต่วันนี้ การเปลี่ยนช่องการเลือกเสพคอนเทนต์ข้อมูลนั้น ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วครับ คอนเทนต์ไหนดีครับก็แช่อยู่นานครับคอนเทนต์ไหนไม่ดีก็ถูกปัดออกปัดไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นต้องเป็นคู่มือครับและเป็นหลักยึดให้เป็นสื่อปลอดภัยสำหรับเยาวชน ประการที่2ครับซึ่งอาจจะไม่ใช่งานของท่านโดยตรงแล้วครับแต่ฝากเรื่องของการปราบ fake news และก็ปราบสื่อที่บิดเบือนครับ ต้องยอมรับครับหลายครั้ง fake news หรือข่าวปลอมเนี่ยไปเร็วชนิดที่เรียกว่าเร็วกว่าความจริงครับ กว่าความจริงจะปรากฏเนี่ย คนเชื่อ fake news ไปซะเยอะแล้ว แล้วก็ไปตามแก้กันซึ่งเกิดเป็นประเด็นปัญหาติดตามมา ประการที่3ครับ ฝากทำให้นูนและไฮไลท์ครับ คือท่านต้องเพิ่มสัดส่วนพื้นที่ ของสื่อที่เป็นสื่อภูมิภาค สื่อส่วนท้องถิ่น ผมอยู่จังหวัดมุกดาหารแล้วครับผมอาจจะไม่อยากทราบนะครับว่า วัดพระพุทธบาทน้ำพุตกลงมีมหากาพย์อย่างไรแต่อยากทราบว่าวันนี้ราคาสินค้าเกษตรวันนี้ราคาปลาบึก ราคาปลาคัง ในจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างไร และเราจะเพิ่มกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในส่วนท้องถิ่นส่วนภูมิภาคให้ยกระดับได้อย่างไร ประการที่4นี่เป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลครับนั่นคือท่านต้องเป็นสื่อพัฒนาและยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ วันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แค่เรียกเรตติ้งหรือเรียกยอดไลค์ครับแต่ท่านต้องพัฒนาหรือ create ให้เป็นสื่อสร้างสรรค์ที่ดู cool ดูเท่ดูเจ๋งครับ ผมมาจากภาคอีสานครับ เอาเฉพาะหมอลำเนี่ย ถ้าจะนำเสนอให้เป็นหมอลำซอฟต์พาวเวอร์แบบมีมิติให้นูนให้คมชัด หมอลำนี่มีหลายประเภทนะครับ มีลำเรื่องต่อกลอนครับมีลำเพลินลำเดินกาฬสินธุ์ทำนองอุดรเดินนางเดอเดินเดินนางเดอแต่ไม่หมดครับ ท่านจะส่งเสริมแบบไหนอย่างไรที่ให้ซอฟต์พาวเวอร์ทั่วทุกภาคของประเทศเพราะประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมต้องไปคู่กันครับ ประการต่อไปครับซึ่ง ต้องย้ำว่าการสร้างวัฒนธรรมการใช้สื่ออย่างรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญครับ วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเราไม่ได้โฟกัส หรือมองเฉพาะคนผลิตครับ แต่เรามองไปถึงผู้เสพ ถ้าท่านไปดูรายการสนทนาวิพากษ์ข่าวซึ่งเป็นแนวประเภท low cost media เห็นพาดหัวข่าวครับเอามาเล่าทั้งรายการ เรื่องบางเรื่องครับประเด็นผัวตบเมียตีผัวหนีเมียด่าผัวกระทืบเมียคานออกมาโต้วาทีกันด้วยพัดลมหม้อข้าวหม้อหุงข้าว ไอ้แบบนั้นเนี่ยนะครับเล่า 3-4 เบรกมันเกินไปหรือไม่ เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหรือคนในสังคมนั้นบริโภคหรือเสพสื่อแบบสุดโต่งหรือไม่ จะทำอย่างไรที่ให้ผู้ผลิต ยึดจรรยาบรรณสื่อมวลชนมีคุณธรรมจริยธรรม จะทำอย่างไรที่ยกระดับผู้เสพสื่อ ให้เป็นผู้ที่มีความถึงพร้อมและมีหลักยึด ว่าจะเสพสื่ออย่างไรและนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์สื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ กระบวนการมีส่วนร่วมเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก่อนเข้ามาเนี่ยผมได้ยินเพื่อนสมาชิก บางท่านพูดถึงการเข้าถึงกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ของท่านครับเราเข้าถึงจากรายงานเนี่ยเปิดอ่านเจอครับแต่การเข้าถึงกองทุนของท่านวันนี้ต้องเกิดคำถามครับว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสวพี่น้องประชาชนภาคการศึกษาจะเข้าถึงคำแนะนำจะเข้าถึงช่องทางที่สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมเพราะสื่อเนี่ยไม่ใช่เรื่องขององค์กรหลักเพียงองค์กรเดียวครับแต่เป็นเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ดังนั้นวันนี้เราจะสร้างวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมและสร้างการตระหนักรู้ร่วมกันได้อย่างไร ว่าต่อไปนี้ต้องอ่านให้เข้าใจต้องรู้ลึกก่อนแชร์แล้วต้องคิดก่อนจะเชื่อไม่ใช่พาดหัวมาบรรทัดเดียวก็สามารถไปผลิตรายการได้เป็นเรื่องเป็นราวและเรื่องของสื่อครับเป็นเรื่องของทุกคนและมีคำกล่าวว่าคุณภาพของสื่อคือคุณภาพของประชาชนและคนในสังคมทุกคนขอบพระคุณครับ